คราวนี้ก็ใส่เสร็จดูกันซับรีบาว นี่ นึบนึบ โชค SPN สั่งมาจาก Shopee โชคนี่ก็คู่หนึ่ง ราคา 764 บาท เป็นโชค น่าจะเป็นโชคก๊อปนะครับ เพราะว่าเป็นโชคเทียม ความสูงก็จะมาเปลี่ยนแทนตัวนี้ ตัวนี้เป็นโชค เวฟ110โหลด อาร์มปาวาน ก็จะมาเปลี่ยนแทน สงบประมาณนี้ ตอนนี้รื้อชุดสีออกหมดแล้ว เหลือเพียง แค่ ถอดออก ตอนนี้ก็ขันอีกฝั่งหนึ่งแล้ว ตัวนี้ก็ออก ได้ แล้วก็เอา SPN จัดการใส่เข้าไป นี่
เพราะว่าต้องเปลี่ยนนี่เลยเว้ย
เปลี่ยนอะไร
กรองน้ำมัน
มีตังค์ก็ไปซื้อมาดิ
ใส่
ขันเบอร์10ขันอย่าแน่นมาก แล้วก็ยึดข้างล่างน็อตยึดยกอาร์มขึ้นมาดิ ยกอีก เกือบละ อีกนิด เอาฝั่งนั้นเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้
เนี่ย
ยัง เกือบ ลงหน่อยลงหน่อย ได้ละ ปล่อยเลย ขันไป
เฮ้ย นี่สปริงใหญ่อะ มันติดเลย
ติดละ
ให้เกียร์ออกไง
เจียร์เดี๋ยวค่อยเจียร์นั่นถอดบังโซ่ออกเลย อ๋อ
เอาไขควงเลย
ใช้ไขควงเหรอ มีหน้ารถ
นี่หมุนได้ด้วยไขควง
ทำการขันมันเข้าไป ขันยากขันเย็นเพราะว่ามีมือเดียว ขันให้แน่นๆเลย
ค่อยแตกต่างเลย
นี่ ได้แล้วหนึ่งข้าง ฟึบ นี่ลงมา นี่ โชคเดิม
สูงแตกต่างเลย ไม่ใช่ป่ออันครับเดี๋ยวยกโจก
ว่า
นี่มาสูง มันก็สูงขึ้นเลย2 นิ้ว งามประวานเนี่ยมันยืดนิ้ว
แข็งจัด
เป็น2 นิ้วเนี่ย
หมุน ตอนนี้ก็จะประมาณนี้ SPN 720 บาท เดี๋ยวได้ทำท่อใหม่ ท่อก็เคแมน ชุดหน้าก็110ขอบบันไซจานเจาะ